ชีวิตสุดรันทด ตาเป็นต้อหินบอดทั้งสองข้างอยู่บ้านเพียงลำพังต่อสู้ชีวิตอดมื้อกินมื้ออาศัยเงินที่องค์การบริหารส่วนตำบลช่วยเหลือเบี้ยคนพิการเดือนละ800 บาท เคยได้รับการช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาในปี 2565 ถูกตัดออกบอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์ทำให้เกิดความคิดว่าไม่ให้ความเป็นธรรมในขณะที่คนมีร่างกายครบ 32 ได้ตามปกติ ชีวิตสุดลำเค็ญตาบอดทั้งสองข้างเคยได้รับการช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพอได้ประทังชีวิตแต่ปี 2565 ถูกตัดลงทะเบียนไม่ผ่านโดยบอกว่าคุณสมบัติไม่ครบเนื่องจากมีที่ดินเกิน1 ไร่ ทั้งที่จริงๆแล้วมีเพียงที่ดินปลูกบ้านเป็นมรดกพ่อแม่ที่ทิ้งไว้พอได้อยู่ได้อาศัยเท่านั้น ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านนายบัญชากองแก้วอายุ 41 ปี หนุ่มเคราะห์ร้ายอยู่ที่บ้านเลขที่ 93 หมู่ 2 ตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี นายบัญชาอยู่บ้านเพียงลำพังพ่อแม่เสียชีวิตกันหมดแล้ว พี่น้องอีก2 คนต่างก็ไปมีครอบครัวอยู่ห่างไกลกันนานๆจะมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่งอาศัยเพียงเบี้ยยังชีพคนพิการที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงใหญ่มอบให้เดือนละ800 บาท ใช้ซื้อข้าวซื้อน้ำและค่าใช้จ่ายไปในแต่ละวันพอประทังชีวิต แต่ไม่เพียงพอ แต่ยังโชคดีที่เพื่อนบ้านเห็นความยากลำบากสงสารให้หยิบยื่นอาหารรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านที่ทนดูสภาพความเป็นอยู่อย่างลำบากไม่ได้ได้ไปขอข้าวและอาหารจากพระที่วัดในหมู่บ้านมาหยิบยื่นให้ได้กินไปวันๆที่ผ่านมาในบัญชาเคยยื่นขอขึ้นทะเบียนคนจนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพอได้มาเพิ่มจากเงินที่ได้รับเบี้ยคนพิการจากองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งพอคลี่คลายค่าใช้จ่ายได้บ้างแต่เมื่อปี 2565 รัฐบาลได้ไปให้ขึ้นทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปรากฏว่าในบัญชาถูกตัดสิทธิ์โดยให้เหตุผลว่าคุณสมบัติไม่เข้าเกณฑ์ เนื่องจากมีที่ดินเกิน2 ไร่ซึ่งจริงๆแล้วที่ดินตนเองที่เคยมีเมื่อครั้งตายังไม่บอดได้ขายไปรักษาตัวเองหมดแล้ว โดยในขณะนี้ตนเองไม่มีอะไรโดยที่ดินที่ขายไปผู้ที่ซื้อไปคือนายยังโสภาสายคนที่รู้จักกันยังไม่มาทำการโอนให้เป็นที่เรียบร้อย จึงอาจจะเป็นเหตุผลเอามาอ้างว่าในบัญชาขาดคุณสมบัติ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าที่ผ่านมานายบัญชาเคยได้รับการพิจารณาให้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรื่อยมา แต่กลับมาถูกตัดสิทธิ์เมื่อปีที่ผ่านมาและเมื่อเทียบกับผู้ได้รับรายอื่นๆที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านายบัญชาแต่กลับได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการพิจารณาน่าจะมีการตรวจสอบให้รอบคอบอย่างไรก็ตามเพื่อความเป็นธรรมแก่นายบัญชา นายนรินันท์ สมดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ได้พานายบัญชาไปยื่นอุทธรณ์ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาโขงเจียมซึ่งอยู่ในระหว่างการรอคำอุทธรณ์ สำหรับนายบัญชากองแก้ววัย 41 ปีนี้ก่อนหน้านั้นร่างกายยังแข็งแรงไปทำงานรับจ้างทั่วไปที่กรุงเทพมหานครเป็นช่างเชื่อม ต่อมาในปี 2556 เกิดเป็นต้อหินตาข้างขวา และมีอาการปวดหัวข้างขวาไปหาหมอก็ไม่หายจึงกลับมาอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านเกิดต่อมาตาข้างขวาบอดสนิทแม่ก็มาเสียชีวิตลงจึงอยู่กับพ่อเพียง2 คน อาการป่วยเริ่มลุกลามโดยตาข้างซ้ายมีอาการเป็นต้อกระจกเช่นกันไปหาหมอหมอก็ไม่สามารถรักษาได้จนตามาบอดเป็นข้างที่สองเหมือนทุกซ้ำกับสัตว์พ่อก็มาจากไปหลังจากที่ตาบอดข้างที่สองซึ่งได้รับความเมตตาจากองค์การบริหารส่วนตำบลหลังจากตาบอดข้างขวาได้ไปขึ้นทะเบียนผู้พิการและองค์การบริหารส่วนตำบลได้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการพอได้ประทังชีวิตและเคยได้ขึ้นทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐพอได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลมาช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง แต่ต้องมาถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้มีการขึ้นทะเบียนใหม่ในปี 2565 ดังกล่าว สำหรับผู้ที่มีจิตเป็นกุศลต้องการทราบข้อมูลในบัญชากองแก้วเพิ่มเติมสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นายอารินันท์สมดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2หมายเลขโทรศัพท์ 0895232314 หรือ นายวรชิตเหลืองทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสงใหญ่หมายเลขโทรศัพท์ 0909827469 หมายเลขบัญชีนายบัญชากองแก้ว ธนาคารกรุงไทยสาขาโขงเจียมหมายเลขบัญชี 338 0418749
ปี62 3 4 5 4 ปีครับ
4 ปี
4 ปี
4 ปี ลำบากไหม
ว่าลำบากครับ
4 ปีนี้เราอยู่อย่างนี้แล้วเรากินยังไงอยู่ยังไง
ก็ เงินเบี้ยยังชีพ800ครับ ก็ไม่พอครับซื้อข้าว เองครับค่าน้ำค่าไฟ ซื้อถ่านซื้อข้าวทุกอย่างซื้อครับ
อืม ลำบากใช่ไหม
ครับน้ำดื่มก็ซื้อหมดแล้วน้ำฝนหมดแล้ว <laughs> น้ำดื่ม
อืม แล้วเรา คือเรามืดขนาดนี้แล้วเราอยู่อย่างนี้แล้วอนาคตต่อไปเราจะอยู่ยังไงคิดว่า
ไม่รู้ครับ ก็อยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เคยท้อแท้ชีวิตไหม
ก็มีบ้างครับ
เหงาไหมฮะ
เหงาครับ
อืม เออ สิ่งต่อไปนี้ที่เราจะต้องทำอนาคตต่อไปเนี่ยเรายังเดินได้
<laughs> ครับ
การเดินเหินที่เราเวลาไปนู้นไปนี้ ไปได้หมดไหม
ก็ไปได้ครับ
จำได้
ครับจำได้
ใช้สัมผัสยังไง
ก็ใช่มือถ้ามีคนไปย้ายของในครัวหรือในบ้านก็ไม่รู้ครับต้องเข้าถ้าเอาไว้ต้องเอาไว้ที่เดิม
เนอะ
ครับ
อืม
เข้าไปในครัวไปทำกับข้าวต้องเก็บไว้ที่เดิมห้ามย้าย ถ้าย้ายแล้วไม่เห็น
จำไม่ได้
จำไม่ได้ครับ
โอ้ แล้วทีนี้พอมาพูดถึงตัวสวัสดิการแห่งรัฐที่เราทุกปีที่เราได้ไปเนี่ย เราได้มาทุกปีใช่ไหม
ครับ
ทำไมปีนี้ถึงไม่ได้เพราะเหตุอะไร
ไม่ผ่านเกณฑ์ยังเพ้น
ไม่ผ่านเกณฑ์
เขาบอกว่ามีที่นาเกินกว่า1 ไร่ ที่นามี2 ไร่กว่าขายเป็นตั้งแต่ตอนพ่อยังไม่เสียแต่เขายังไม่ได้มาโอน
ที่นายชื่อใคร
ชื่อผมครับแต่เขายังจะได้ไม่ได้มาโอน
แต่ขายไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมขายแต่
แล้วทุกวันก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย
ไม่มีครับ
คือมีแต่ตัวเปล่าๆนี่นะ
ครับผม
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างนี้แล้วเราจะแก้ปัญหายังไง ชีวิตของเรา ไม่รู้
ครับผม
ฝาก ยังไงถึงพี่น้องถึงญาติให้ มาดูมั่งยังไงหรือยังไง ฝากไหม
ครับมาดูบ้างครับ
แล้วพี่น้องรอบข้างแถวนี้เขาอยู่ไงทุกคนยกอบตเขาดูแลไหม
ดูแลครับ
ดูแล
ผู้ใหญ่บ้านก็ดูแล
ดูแล
ครับผม อบต.
อบตเขาดูแลยังไง
ก็มีของมาให้เรื่อยๆครับ มีถุงยังชีพมีอะไรก็แบ่งมาให้ผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนกันครับ
เรื่อยๆเหรอ อืม อ๋อเหรอ
ก็ได้เพื่อนบ้านนะครับแบ่งกับข้าวแบ่งข้าวมาให้
อืม
News24 ทวีศักดิ์บุตรจันทร์ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน